ก็ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยม นักเรียนนะครับบ้าน โคกใหญ่หนองสองห้องนะครับ ก็วันนี้ลุงพลป้าแตนมากับทีมงานยูทูบเบอร์นะครับ เกือบจะทุกช่องนะครับแล้วก็ ทาง เพื่อนคุณกุ้งหญิงลีนะครับที่ได้ มีโอกาสนะครับได้ให้เกียรติลุงพลป้าแตนนะครับ ได้มามอบสิ่งดีๆให้กับทางโรงเรียนนะครับ ก็วันนี้ลุงพลก็จะมี ทุนการศึกษานะครับไว้ให้สำหรับ นักเรียนที่ ยากจนนะครับที่ ไม่มีโอกาสเนาะ ก็จะมอบโอกาสนี้ให้ทางผอ.นะครับ ได้ไปตรวจสอบดูว่า ครอบครัวไหน ที่เหมาะสมที่จะได้ทุนนะครับก็คงจะเป็นหน้าที่ของผอ.และก็คณะครูต่อไปนะครับ ทางลุงพลเองก็จะมีทุนการศึกษามอบให้กับเด็กๆนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อที่จะมอบเป็นทุนให้เด็กๆนะครับ
ก็ พอดี เพื่อนว่ามาที่โรงเรียนนะเอ่อเราเห็นโรงเรียนเห็นหลายๆอย่าง ก็เลยคุยกับลุงว่า เราจะ ให้ทุน ก็เลยคุยกันเมื่อกี้ก็ว่า ก็คุยเมื่อกี้อะไรด้วย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวให้น้องๆอ่ะ หนึ่งหมื่นบาทให้ผอไปบริหารว่าคนไหนควรจะได้อะไรเงี้ย จริงๆอ่ะจริงๆแต่ก่อน แถวบ้านเราก็อยู่บนป่าบนเขาค่ะก็ มีคนมามอบโอกาสแบบนี้ให้เราบ่อยค่ะบ่อยค่ะนะเราเรามีโอกาสได้มามาแบบนี้เราก็อยากจะมอบโอกาสดีๆอย่างนี้ให้ให้ น้องๆลูกหลานด้วย โอกาส นิดหน่อยก็ ก็ดีค่ะก็รู้สึกดีแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเผื่อว่าเราจะได้ทำ ภารกิจอื่นต่อนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้งานนี้เกิดขึ้น ผมแลนหาแลนนบแลนว่าพี่น้องอยากได้ยินเสียงหวานๆอีกท่านหนึ่งมาครับบ่มีเล่า ผมจุนปัญญาผู้จัดการส่วนตัวลุงพลป้าแตนครับกราบเรียนเชิญครับคุณกุ้งครับมาบอกจังหน่อยเนี่ย ครับผมครับผม ครับผมถ้าบอกให้เราเล่าเราเล่าก็ได้เนาะเช่นครับ
สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณ
พ่อใหญ่ลา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่นะ
<laughs> พ่อใหญ่ลานะโค
พ่อใหญ่ <laughs> ค่ะ ถ้าไม่มีพ่อใหญ่ท่านนี้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานแล้วก็กุ้งก็ไม่ได้มาที่นี่นะคะยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติต้อนรับลุงเป็นอย่างดีนะคะก็ยังไงก็ขอขอบกราบขอบคุณท่านผอนะคะที่มอบโอกาสนี้ให้กับลุงกับป้าแล้วก็เป็นสิ่งที่ ภาคภูมิใจที่สุด
ครับ
นะคะค่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมตบมือให้นะครับเอาตบพร้อมกันดังๆครับ เอาตอนนี้ก็ที่กราบนิมนต์หลวงพ่อแบม กราบเรียนเชิญพ่อพามครับขึ้นมานั่งธรรมะหน่อย <laughs> สิสู้ขวัญแล้วครับผมนะครับสิสู้ขวัญแล้วจัดพ่อพามทิศเหนือทิศใต้ยังครับ